ผีดอยเต่า จากสารคดีชุดย่ำสันดอย ดงสมิง โดยสังคีตจันทนโพธ ฝนหลงฤดูวันนั้นกระหน่ำติดต่อกันมาอย่างน่ารำคาญ ถึงสองวันสองคืนมาแล้วขบวนการท่องไพรชุดเดิมแต่สมาชิกใหม่จำนวนถึงสี่คันรถจิ๊บตั้งมุ่งจุดหมายไว้ก็คือห้วยอีลูห้วยแม่เหลอ ไม่ได้คิดว่าจะไปยิงเก้งยิงกวางอะไรเพราะ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาต้องอุดอู้อยู่แต่ในเมืองอยากจะออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างเพราะงานประจำวันมันจำเจอย่างน่าเบื่อหน่าย จิ๊บของจ่าพรล่วงหน้าไปก่อนตั้งแต่เมื่อตอนสี่โมงเย็นส่วนอีกสามคันนั้นคนแก่ๆเจ้าของวงดนตรียี่ห้อชาโดเกือบทั้งนั้น การไปเที่ยวป่าโดยมีคณะที่ต้องโฉลกถูกชะตากันนั้นเด็กมันว่าแต่ทำยังไงก็ได้ก็ลุงลุงมันไม่มีทางออกนี่นา มันสนุกสนานการได้พบปะสังสรรค์และมีการดื่มหนักดื่มเบาได้มีการพูดจาสัปปะดีสีประดนโดยที่ไม่มีแม่อีหนูมาคอยสบตาหรือเด็กๆมาด่าคุณลุงสัปปดน อันที่จริงก็อย่างเด็กมันว่าแต่ทำยังไงได้ก็ลุงลุงมันไม่มีทางออกนี่ว่าและอีกประการหนึ่งพวกเราทุกคนเที่ยวป่ามาด้วยกันตั้งแต่สมัยมือปืนยิงกระรอกในสวนมะพร้าวแล้วก็นกเขาตามทุ่งนาตอนที่เก็บเกี่ยวข้าวเริ่มกันตั้งแต่ปืนยาวอัดลมยิงนกกระจอกไต่เต้ามาเป็นลูกกรดขนาดจุดสองสองแล้วก็ปรับตัวเองมาเป็นไรเฟิลสามศูนย์ศูนย์หก ไอ้ที่ฝีมือดีๆที่ทดสอบด้วยปืนชนิดสองศูนย์ไอ้ที่รู้ตัวว่า มือตัวเองห่วยก็ลาออกไปอยู่แผนกปืนศูนย์เดี่ยวคือปืนลูกซองชนิดแฝดบ้างเดี่ยวบ้างคนไหนเงินดีก็เล่นชนิดไรเฟิลอยู่บนลูกซองอยู่ล่างสุดแต่แม่บ้านจะอนุมัติคนไหนฐานะไม่ดีปืนมีกี่กระบอกขายบ้างจำนำบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมถอดตำแหน่งไปอยู่แผนกส่องไฟดูตาสัตว์ มันเป็นทีมล่าสัตว์ที่เริ่มกันมานานแล้วบางก็ลาออกไปเพราะน้อยใจบางคนก็แยกออกไปตั้งชมรมใหม่เพราะไปกับคนรุ่นเดียวกันนั้นมันทันกันดีนัก ถึงอย่างไรก็ดีทุกคนก็มีจุดหมายตรงกันอย่างเดียวคือเมื่อความจำเจแวดวงในบ้านเมืองก็ขอโอกาสไปออกกำลังวิ่งหนีช้างบ้างหนีเสือบ้างเพราะบางคนเมื่อเพื่อนๆเอารถไปรับตัวออกมาจากบ้านพรานเพื่อนคนนั้นถึงกับร้องชัยโยมาก็มีอยู่หลายราย มันเป็นความสุขที่คนเก่าๆพรานแก่ๆจะยังระลึกถึงอดีตของความสุขที่มันมาจากความทุกข์ความทารุณบันเทิงหรือเรียกกันว่าเข้าป่าล่าสัตว์สามัคคี ครับการที่พรานในอดีตหวนกลับเข้าป่าอีกครั้งหนึ่งนั้นมันเป็นความสุขที่ใครๆก็ปรารถนาเพราะเราจะได้กลับไปเป็นเด็กๆที่เถียงกันคุยกันในสิ่งที่ไร้สาระอีกครั้งหนึ่งแต่มันภาระก็มากไปด้วยของกินของดื่ม เรื่องเหล้านั้นหอบไปกันทุกคนบางคนที่เลิกเหล้าแล้วแต่ก็ยังหอบเอายาจีนที่เข้าแอลกอฮอล์ไปเหมือนกันสนุกสนุก เชี่ยงชุนไงล่ะครับ กว่ากระบวนพรานแก่ๆจะยาตราพ้นเขตเทศบาลได้ก็แทบจะอ่านเล่นเอาหกโมงเย็นกว่าเข้าไปแล้วเพราะต้องตระเวนซื้อกันแม้จนกระทั่งกระดาษอ่อนชำระยาอมยาแก้ท้องเดินจิปาถะ รถไปถึงตลาดอำเภอจอมทองเอาเมื่อทุ่มเสร็จเสร็จมันเป็นธรรมเนียมของการเข้าป่าตามหนทางสายนี้คือตลาดจอมทองจะเป็นแหล่งสุดท้าย ที่เราจะหาซื้อสิ่งของต่างๆได้รวมทั้งจัดการเตรียมอาหารลงยุ้งข้าวให้เต็มที่เสียก่อนเรากินกันตั้งแต่ร้านยังเป็นห้องแถวชั้นเดียวเล็กๆจนกระทั่งลูกสาวเจ้าของร้านแต่งงานมีลูกมีเต้าและร้านเดิมก็รื้อกลายเป็นตึกแถวสองชั้นไปแล้ว ท้องฟ้าชุ่มฉ่ำไปด้วยละอองฝนโปรยปลายลงมาเหมือนฉี่จักจั่น ที่ร้านอาหารจอมทองนี่เป็นศูนย์รวมข่าวสำหรับทีมพรานในเมืองใครจะเข้าป่ากี่คันรถทีมไหนต่อทีมไหนบ้างเราจะทราบข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดีเจ้าของร้านเป็นคนใจดีบางครั้งซื้อกับข้าวกับปลาที่จะเอาไปกินกันในป่าจ่ายเงินจ่ายทองแล้ว ออกไปแต่ตัวข้าวของไม่เอาไปเจ้าของร้านต้องเหมารถวิ่งตามเอาไปให้กลางทางก็มีบางครั้งความซื่อของเจ้าของร้านก็ทำเอาพวกเราเจ็บปวดไปกันหลายคนที่ว่าอย่างนี้ก็เพราะคณะนายพรานจิ๊บคันแรกเมื่อเสร็จสิ้นจากการบรรจุอาหารลงกระเพาะแล้วก็ไปก่อนส่วนรถคันหลังก็จะตามมาและก็จะสั่งอาหารเหมือนกันกับทีมแรก แน่นอนที่สุดก็คือทุกคนจะต้องสั่งเครื่องดื่มแก้ง่วงเช่นกาแฟโอเลี้ยงในการที่จะต้องนั่งสับประงกไปในป่าอีกทั้งคืน ทีมแรกจะฝากยาม้าใส่ในกาแฟถ้วยละเม็ดซึ่งเจ้าของร้านก็จะบริการให้เป็นอย่างดีไม่เลือกที่รักมักที่ชัง โอกาสหน้าทีมที่มาทีหลังจะฝากยาแก้ง่วงยาขยันไว้เพื่อชงกาแฟให้แก่ทีมแรกซึ่งมาทีหลังก็ได้เป็นการแก้แค้นก็ไม่ขัดข้องน่ารักออกจะตาย เมื่อเสร็จสิ้นจากภารกิจเกี่ยวกับ กระเพาะอาหาร ทีมพรานสมัครเล่นของเขาก็ยกขบวนออกเดินทางเอาเมื่อเกือบจะสองทุ่มบ่ายโฉมหน้าไปอำเภอฮอดท่ามกลางฝนซึ่งปรอยลงมาเป็นละอองจุดหมายปลายทางก็คือแม่น้ำสารวินอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน รถสามคันวิ่งตามกันไปเป็นขบวนแต่ก่อนที่จะถึงออบหลวงอีกประมาณ สี่ห้า กิโลเมตรก็มีไฟหน้ารถอีกคันหนึ่งวิ่งสวนทางมาสาดแสงสว่างจ้ารถจิ๊บของจ่าพรนั่นเองบนรถนั้นหนุ่มฉกรรจ์รุ่นลูกๆหลานๆถึง สี่ห้า คนนั่งเบียดเสียดกันเพราะความเย็นจากสายฝนที่เป็นละอองโปรยปลายลงมา ทำไมถึงกลับเสียล่ะ ไหนบอกว่าจะไปรอที่แม่เสลียงก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าใครตะโกนถาม ห้วยแม่สะเกิดเป็นไงบ้างไปไม่ได้ดอยพังทับทางหมดเสียงคุณจ่าตะโกนตอบมา ยุ่งตายห่าเสียงไมตรีพรหมเทพนายธนาคารกรุงเทพสาขาลพบุรีบ่นพึมพำ คราวนี้ก็เกิดอาการรวนเรพรานพวกนี้เป็นพรานประเภทง้างนกแล้วต้องยิงเมื่อไปไม่ได้ที่หนึ่งก็ต้องไปอีกที่หนึ่งให้จงได้เป็นไรก็เป็นกันข้าวของที่จะกินจะใช้ออกเต็มรถจิ๊บสามสี่คันจอดกันเต็มถนนเปิดไฟรีท่ามกลางสายฝนที่ปล่อยลงมาเหมือนไม่เต็มใจจะตก คุณทวีชัยอนันต์เอ่ยขึ้นว่าแล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะ ผมเองก็ส่ายหน้าไม่รู้จะไปที่ไหนดีเพราะคำว่าดอยพังคำนี้มีความหมายกับพวกเราพรานไม่เลือกฤดูกาลในป่าลึกๆนั้นเป็นดอยดินและถนนที่แคบๆบนยอดเขาจริงอยู่ เราอาจจะผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ในตอนขาเข้าไปแต่ตอนขากลับออกมานี่สิหากมาพบต้นไม้ล้มขวางทางอยู่หรือดินดอยข้างทางพังลงมากองสุมเต็มถนนขวางอยู่ก็เป็นหน้าที่ที่พวกเราจะต้องออกแรงกันอย่างชนิดเหงื่อไหลใครย้อยกันเลยทีเดียวแหละ ก็มันเรื่องอะไรที่เรามาเที่ยวป่าไม่ได้มาเลื่อยไม้ไม่ได้มาช่วยสร้างถนนและก็มากินข้าวกับลิงในป่า ดังนั้นในที่สุดที่ประชุมก็มีมติเปลี่ยนเข็มไปนอนเล่นที่อ่างเก็บน้ำภูมิพลไปหาปลากินไปร่ำสุราอาหารที่บ้านดอยเต่าซึ่งก็ไม่มีใครขัดข้องแน่นอนเพราะทุกคนไม่มีทางเลือกและทางไป ขบวนจิ๊บพรานสมัครเล่นย้อนกลับทางเก่าตามกันเป็นหางแสงไฟที่สาดส่องจากหน้ารถสีขาวเป็นลำยาวฝนซึ่งโปรยลงมาเป็นละอองดูได้ชัดเจนถนัดถนี จากทางเดิมยี่สิบกว่ากิโลเมตรเราก็เลี้ยวขวาล่องใต้มุ่งสู่ดอยเต่า มาดอยเต่าปืนไม่มีประโยชน์เพราะดอยเต่ามีสภาพเป็นอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากภูมิประเทศเป็นขุนเขาก็จริงแต่เป็นขุนเขาที่ถูกแช่น้ำไว้ด้วยจำนวนมหาศาลเหมาะสำหรับที่จะเป็นที่ตากอากาศพักผ่อน อ่างน้ำยักษ์ที่ดอยเต่านี้มีสภาพเหมือนทะเลสาบน้อยๆกลางทะเลสาบดอยเต่ามีคนไปสร้างแพไว้เป็นที่พักแรมกลางคืนแสงไฟและเสียงจากเครื่องทำไฟทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่เงียบเหงา ยามเช้าเรือหางยาวที่ออกกู้แห อวนที่ดักปลาเข้าไว้แล่นส่งเสียงเหมือนฟังเสียงโรงสีข้าวเล็กไกลๆลมพัดโชยเฉื่อยผิวน้ำเป็นระลอกพริ้วอากาศเย็นสบายพวกเราไปขออนุญาตพักที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่การทางแขวงดอยเต่าบ้านพักอยู่ริมหน้าผาสูงละเลี้ยวเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว มีห้องนอนใหญ่สองห้องมีเฉลียงยื่นมีหลังคาคลุมมองเห็นอ่างเก็บน้ำและภูมิภาพได้อย่างสบายและเราก็ยึดตรงนี้เป็นหัวหาดนอนศีรษะออกไปทางลูกกรงโดยมีทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำอยู่ทางเบื้องหลังขุนเขามองเห็นได้สุดขอบน้ำ ห้าทุ่มเศษแล้วบนรถจี๊ปของจ่าพรซึ่งมีแต่พรานหนุ่มๆก็ให้กลัดกลุ้มเป็นกำลังเพราะออกจากบ้านจะเข้าป่าแต่กลับมาอยู่บ้านเขาคงจะคิดกันอย่างนี้ในที่สุดจิ๊บชายฉกรรจ์ก็ย้อนออกไปล่ากระต่ายซึ่งพอมีให้หากินได้ตามแถบบริเวณนั้น คืนนั้นคืนแรกกว่าจะตามเทียนจุดไฟหุงหาอาหารกันได้ก็ดึกพอดูแต่ก็ไม่เป็นปัญหานักเพราะพรานพ่อครัวก็แยกไปหุงข้าวต้มแกงพรานขี้เหล้าเมายาก็ยกกลมบ้างแบนบ้างออกตั้งวงโจ้กันเรื่องเป็นสาระและไม่เป็นสาระก็งัดเอาขึ้นมาคุยกัน ใครหนังท้องตึงก็เอนหลังหลับไปสายลมพัดโชยมาจากอ่างเก็บน้ำดอยเต่าเสียงเพลงน้องเป็นสาวขอนแก่นสลับเพลงรำวงขับร้องในวงขี้เหล้าจากเรือนแพโรงแรมกลางอ่างเก็บน้ำได้ยินถนัดถนีเสียงเพลงล่องลอยมาพร้อมกับเสียงเครื่องทำไฟแม้จะอยู่ห่างไกลถึงกิโลกิโลก็ตามทีมันเป็นการเที่ยวป่าที่ผิดแปลกไปจากทุกครั้งที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะฝนผิดฤดู บีบบังคับให้ทำเช่นนี้มันเป็นภาวะจำยอม บ้านที่เราไปขอพักเป็นบ้านไม้สร้างใหม่เป็นเรือนรับรองมีห้องน้ำห้องส้วมพร้อมแต่การที่นานๆมีผู้หลักผู้ใหญ่ของกรมทางไปตรวจงานและก็เลยแวะพักนั้นทำให้บ้านดูโทรมไปบ้างแต่ก็สะอาดพอที่พวกเราจะนอนตากลมที่ระเบียงได้อย่างสบาย ตอนตีสามตีสี่พรานหนุ่มก็กลับมาพร้อมกับกระต่ายอาหารมื้อต่อไปตัวเขื่องหนึ่งตัว ตอนกลางวันของวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าปลอดโปร่งมันเป็นวันว่างที่เราหากันมาหนักหนาแล้วส่วนหนึ่งนั่งรถไปที่ท่าเรือเพื่อดักปลาสด ที่นั่นมีปลาน้ำจืดที่ชุกชุมและจำนวนมหาศาลพอที่จะเลี้ยงประชากรภาคเหนือได้อีกไม่รู้กี่สิบปี ประมงที่นั่นคุยให้ฟังว่าหากไม่มีการจับปลากันสักหนึ่งปีผู้คนลงน้ำไม่ได้เพราะปลาจะว่ายชนเอา ครับผมเห็นกระตามาแล้วว่าแหล่งทรัพยากรของชาติแห่งนี้คนที่พูดไม่ได้กล่าวเกินกว่าความจริงเลย อาหารเช้าไข่ดาวเนื้อทอดแจกกันคนละชุดขนมปังกาแฟตามถนัด ใครกระเพาะครากหน่อยก็ต้องข้าวต้มข้าวสวยอาหารกระป๋องตั้งแต่ปลากระป๋องซีเซ็กชายเต้าหู้ยี้แล้วก็ไข่เค็มบางรายที่ตกค้างมาตั้งแต่ตอนกลางคืนก็จัดแจงถอนในตอนแรกๆแล้วก็กลายเป็นปลูกในตอนท้ายๆเราจัดการเติมยุ้งข้าวกันให้เต็มรายการอาหารสุดแต่ใจปรารถนาและก็ทุกคนไม่ได้คิดถึงประเพณีการกินอาหารในป่าซึ่งทุกคนครั้งนี้นั้นจะมีข้าวปากหม้ออาหารเท่าที่มีบุหรี่และสุรารินใส่แก้วเอาอาหารใส่ใบไม้วางให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าคราวนี้ทุกคนลืมสนิทก็น่าจะลืมล็อกเพราะเรามาพักบนบ้านไม่ใช่ป่าเจ้าป่ามีที่ไหนบนบ้านพักรับรอง จุดเริ่มต้นที่ตรงนี้ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าขณะที่พวกเราเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่นั้นมีดวงตาที่แวววาวมองดูอยู่อย่างไม่ค่อยจะเต็มใจนักเสียงหัวเราะและโวยวายนั้นเจ้าของดวงตานั้นไม่สบอารมณ์แม้แต่น้อยแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครมองเห็นเขาแต่เขามองเห็นเรา บอกกล่าวกันตั้งแต่แรกเริ่มแล้วว่าเรามาพักผ่อนกันและอีกประการหนึ่งนอกจากจะกินนอนแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเพราะอยู่ในแวดวงที่จำกัด จะเอาพรานไปไล่จับปลาพวกนี้กลัวน้ำออกจะตายกลัวที่จะจมน้ำตาย กลัวที่จะต้องอาบน้ำทุกคนรวมทั้งผมด้วยเรามีคติประจำใจว่าอาบน้ำเข้าวันไหนปลาหมอตายไปเจ็ดพันครับเรากินทุกอย่างที่มันมีและเป็นความสบายใจเพราะเรามาพักผ่อนผ่อนคลายอารมณ์กัน ผมปลีกตัวนอนข้างวงเหล้าเพราะทั้งศอกทั้งเข่าปวดเมื่อยมาตั้งแต่ตอนกลางวันและก็จำไม่ได้ว่ากี่ทุ่มกี่ยาม ขวามือของผมพับฐานไปแล้วสี่รายสี่คนริมสุดคือคุณไมตรีพรหมเทพจากธนาคารกรุงเทพต่อมาก็คุณทวีชัยอนันต์เจ้าของโรงงานออกซิเจนเชียงใหม่ถัดมาคุณผลเจ้าของและผู้จัดการอู่ซ่อมรถที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ คืออู่ศรีภูมิคนที่สี่คุณวิชาพวงวงในธนาคารป่าซอง ถัดต่อมาเป็นคนที่ห้าก็คือผมผู้เขียนและต่อต่อไปนั้นอีกเกือบสิบคนผมจำเขาไม่ได้จำได้แต่คุณสายหยุดสายอุดมผู้ชำนาญการปรับซ่อมปืนของพวกเรา ผมและไมตรีพิเศษกว่าคนอื่นหน่อยเพราะมีถุงนอนอย่างที่เคยใช้ในสงครามเกาหลีเวียดนามซึ่งเมื่อรูดซิปแล้วผมก็มีลักษณะเหมือนตัวดักแด้ตัวหม่อนรังไหมเรียกว่าอุ่นจนเหงื่อแตกเชียวละ จำไม่ได้ว่าใครหลับเป็นคนสุดท้ายรู้สึกตัวเมื่อเขามาจุดเทียนแท่งวางไว้ที่ลังและกล่องใส่สัมภาระที่อยู่ปลายเท้าที่นอนอยู่ประมาณตีหนึ่งเศษๆนอนไม่ค่อยหลับเพราะเสียงโรงสีเล็กบ้างเสียงโรงสีใหญ่บ้างรถมอเตอร์ไซค์ที่ท่อไอเสียพังบ้าง ครับเสียงพักพวกนอนกลนกันเสียจนนอนไม่ลงทุกคนหลับกันไปแล้วเทียนไขถูกลมพัดเป่าวูบวูบวาบวาบสะท้อนเป็นเงาทางติดข้างฝาเมื่อเทียนใกล้จะหมดเล่มผมก็พลอยหลับไปทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงัด ท่านผู้อ่านครับ ผมขอรับรองด้วยสัจจะว่าสิ่งที่ผมเขียนต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่สร้างมันขึ้นมาเพื่อให้เกิดความตื่นเต้นหรือว่าสนุกแต่ว่ามันเป็นความจริงที่เราได้สัมผัสกับสิ่งที่ไม่มีตัวมีตนสิ่งที่เป็นปัญหาโลกแตก จำได้ว่าเคลิ้มไปไม่นานนักเมื่อเทียนดับไปได้สักครู่หนึ่งและทุกคนหลับไหลกันอย่างสบายนั้นในความเงียบมีเสียงร้องดังกรี๊ด เสียงนั้นยาวเหมือนคนร้องขึ้นด้วยความไม่พอใจสอดแทรกขึ้นมาในความเงียบสงัดแล้วก็มีเสียงดังโครมโครมเหมือนคนกระทืบเท้าจังหวะถี่ยิบที่ที่เกิดเสียงนี้ขึ้นนั้นมันเกิดตรงปลายเท้าของผมนี่เองพื้นที่นอนเป็นไม้ดังนั้นเสียงมันจึงก้องผมสะดุ้งสุดตัวผุดลุกขึ้นพรวดพราดและทุกคนก็ลุกเพราะสะดุ้งตกใจด้วยกันทั้งนั้นผมขนหัวลุกซ่าเพราะเสียงนั้นห่างจากปลายท้ายผมเพียงสองคืบเท่านั้นเอง ไปนั่นแล้วไปโน่นแล้วเสียงไมตรีร้องขึ้นมาด้วยความตกใจผมได้ยินและทุกคนก็ได้ยินแต่ไม่ใช่เจ้าของเสียงที่มาร้องกรีดและกระทืบเท้าปังๆนั้นแต่มันเป็นเสียงปืนสั้นที่ถูกกระชากลูกเลื่อนผมใจหายวาบไฟฉายส่องไปที่ไมตรีคุณผลก็ส่องด้วยภาพที่เห็นก็คือคุณทวีชัยอนันต์กำลังกำข้อมือไมตรีที่ถือปืนอยู่ดันปากกระบอกขึ้นสู่เพดาน ไมตรีกับผมคงจะตกใจพอๆกันไมตรีอาจจะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้ดีกว่าผมเขาควักปืนจะยิงสิ่งนั้นแต่คุณทวีตัดสินใจแย่งปืนเพราะหากจุดสี่ห้าหรือสิบเอ็ดมมจากมือไมตรีระเบิดขึ้นพักพวกอีกเกือบสิบคนซึ่งก็ตื่นตระหนกต่อเสียงนั้นก็ผุดลุกขึ้นนั่งบ้างก็ยืนและก็ในความมืดเมื่อกระสุนแผดเปรี้ยงออกไปบางทีเราอาจจะต้องเสียใจกันไปอีกนาน เมื่อเหตุการณ์สงบมีการวิพากษ์วิจารณ์ผมข่มประสาทให้หลับอย่างยากเย็นเทียนไขถูกจุดเพิ่มขึ้นสี่ห้าดวงสว่างไสวขึ้นทุกคนลงความเห็นว่าไมตรีนอนละเมอ ผมไม่เห็นด้วยเพราะเสียงนั้นมันเกิดตรงปลายเท้าผมถ้าผมละเมอจะไปกระทืบซอยเท้าได้ยังไงในเมื่อนอนอยู่ในถุงนอน ทดลองซอยดูยังไงยังไงก็ทำไม่ได้ข้องใจไม่แล้วไม่หาย ดังนั้นในตอนสายของวันรุ่งขึ้นผมก็นำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนกลางคืนไปเล่าให้ผู้ดูแลสถานที่ได้ฟังและทราบแทนที่จะเห็นความตื่นตระหนกตามที่คาดไว้แต่แรกตรงข้ามเขากลับยิ้มแฉ่งเรามาฟังเขาตอบผมดีกว่า บ้านรับรองที่พวกพี่พักนั่นล่ะครับตอนขุดหลุมจะตั้งเสาคนงานขุดเจอโครงกระดูกพร้อมทั้งกะโหลกศีรษะนายช้างท่านก็เลยให้จัดที่ฝังเสียใหม่และสร้างศาลให้ก็อยู่ห่างบ้านรับรองราวร้อยเมตรเศษ เขาหยุดไปนิดหนึ่งเหมือนจะคิดอะไรอยู่แล้วก็เล่าต่อไปว่า ทุกครั้งที่นายช่างมาดูงานที่เนี่ยนายช่างจะเอาเหล้าติดมือมาทุกครั้งและก็ต้องเอาไปไว้ที่ศาลหนึ่งกลมไม่เด็ดขาดถ้าไม่อย่างนั้นอย่างที่พวกพี่โดนกันเมื่อตอนกลางคืนนั่นแหละครับ <laughs> ผมถึงบางอ้อเอาตรงนี้เอง พี่แบ่งเหล้าให้เขากินบ้างหรือเปล่าเขาถามผมเปล่า ผมตอบห้วนห้วนสั้นๆ <laughs> เขาหัวเราะเหมือนถูกอกถูกใจเสียเต็มประดา ผมกลับมาเล่าเรื่องที่ได้รับฟังให้ทุกคนรู้ทุกคนฮือฮาไมตรีปล่อยกากออกมาเป็นเลขห้าสามตัวเหมือนกัน เรื่องเล็กๆผีกับคนเป็นเพื่อนกันได้ เล่าซะอย่างหนึ่งก่อนที่จะเดินทางกลับเราก็ตั้งวงอีกครั้งคราวนี้คุณทวีเป็นพิธีกรเล่าแม่โขงเพียวๆเกือบเต็มแก้วกับแกล้มบุหรี่จัดเส้นตั๊กแตนไมตรีชงโอยัวกาแฟดำร้อนสมทบผมใส่แอมเฟตามีนลงไปสามเม็ด เมื่อตอนนั่งรถกลับทุกคนหากันตึงเพราะคืนนี้ผีนอนไม่หลับแง่แง่วางยากระทั่งผีบ้านหลังนี้ยังอยู่ผมถ่ายภาพมาให้ดู หากใครคิดว่าผีกับคนเป็นเพื่อนกันได้จะลองดูก็ตามใจติดต่อที่หน่วยงานกรมทางดอยเต่าไปไม่ถูกถามเขาดูได้มันพิลึกละครับ